ก็จะทุกขามาไหนๆจากมอชิเกเปินอยู่ห้องคุยก็จำเธอเรียกเห่งนันะขาเปิลนั่นน่ะเขาเรีกหมออลูเขอลูดกเก่าขึ้นมอคุปอกนั้นเสียงเขาดีน่ะนะหมอเขาเรียกเนี่ยเพอสองเฮงไายสามมาไหนมอพนมาสิบสองปีเสียงเขามันหายวังเลย เทกกว่าฮอเราที่เมืองอเมริกาที่เมืองอเมริกันเอ่อเท่ากับสามสิบวันสามสิบวันในกว่าสิบเมืองสิบเมืองกลางเนื้อกลางวันคนคนนั้นอยู่เช่นนีที่พูดในเบอร์สมนั่งข่อมลายๆเช่นนีนะเขาถามหมดถามซิกถามโจ๊กถามนะถามว่ามีอวไรมันไหวมันจุตอบมีอะรตอบแทงจุ้มมือกว่าแทงจุ้มมาขึ้นถามขึ้นอันเก่าขึ้นกรอบขึ้นอันเก่าแค่ไหนเสียงเขาบัวหาย เพราเสียงเขาหายนะเานงงนะเี่ยเขาถิ่นนั่งไอ้เนี่ยเต๋ะไรให้จึงเนี้พราะไเนี่ยบอกนะว่าโตซาเป็นโตซาเพราะสมห้เนะ่ยเขาขึ้นนังสมาธิขึ้นด้วยขึ้นหม่องปอกนะเขาแข่ลักนะเขาแข่ว่าเอเขาแข่ว่าตั้งตก๊กเปิดสมแขยยินอ่กลั้ออก คำพองบางพอเขาไขว่าโนสไนวะความมันกินในโนสไนไนทั้งนือทั้งนือในเขาำขญญว่าน no. ูา็นก็บเสียงนึงปดก่อนะ่ะเสียงนัง่นพเขายินจรงในอันขเขาคยว่าเมีมมนเนยเ,เยาขายินเมียวนในนึกใจในโปรลของออกฟราสเรชัน่นะมันไข ใจโตชาใจออกโตชาอขึ้นมาดังทราขึ้นมาตุยขึ้นอันทุกขาฉันขึ้นมาตุยขึ้นทุกขาตุข้าอันเสียงออกตุขาอันเข้าเคลาดเมิล้ง็นป่องมิล้งนะโยนมิล้งไหลมิล้งทุกข้าเจนอะไรขึ้นมาเจนนะไรขึ้นเอาอีลูตัวเก่าขึ้นพราอีลูตัวเก่าขึ้นเนี่ยเทาเคลวาสังกอห้มอย่างก็ไหนเท้าลาดมิล้ง็นขยิ้นมิล้งนะก็พวกเขาอีลูตัวห้อย ข่มใจลลำคอ,อมก็เอมอิลูว่าเขานะ่ะเอออันเขาเคลาคอมยิน้นเดี๋ยวชังปันเขาขอ่อมพูเขาขคลาชังอขกคอมพูเขาคงขึ้นอิลูเขาขึ้นอนะ่ะเขาอิลูเขาเห็นกับอิลูคอยขบนนั้นเป็นโรคทราบกัดเยนนั่งสองผ่าผมใช่ใไหนี่ยเจอโอเคแลวเนะ่ยเจแล้ว <laughs> เป็นไงขบวนนั้นเนะี่ยกูวันคูวันดอดหมออลูดอเกา่า อินดูโตเก่าแต่อินดูเนี่ยมันห่าง่ายนะเว้ยห่าง่ายนะตัวอันกวนกวนอ่าพอมอยู่ลีมากเขาบอกอินดูโตเก่าอันใครไล่ม่รู้เขาบอกอินดูโตเกันใครเทามากเนี่ยก็เทามาบอกอินดูโตเกันใครเปลี่ยนก็เปลี่ยนมาเปลี่ยนอินดูโตเก่าวันหนึ่งมากูตายก็มันเฮ็ดจริงมันใช้เฮ็ดจริงอยู่เด็ดแต่เขาบออิดูโตเก่า พราะหมออีลูโทกเก่าเยี้ยนะคำไหนะคัจนเด็กเดีวมาตุ้ยขึ้นคกลนขึ้นเขานะครับหมออีลูเขา